ใช่อันนี้อันนี้ อันนี้คือ
บอกว่าตอนนี้
นี่มันนี้ อีกทาง
การตรวจสอบภายใน
วัตถุประสงค์ในตัวนั่นแหละ เดี๋ยวนั่นเองแค่นั้นแหละ อุ๊ยทำไมถั่วโลกหอมอ่ะถั่วแกะแล้วตอนเที่ยงมันหอมแบบหอมควันไฟหอมอะไรเนี่ย ถั่วมันแดงกินไง
เดี๋ยวต้องชิม
มันหอมมากเลย แต่อร่อย มีของตาสว่าง
ชิมตรงนี้จะชิมตรงนี้มันหอมจริงเปล่า หน้ามันไม่ได้
ตาสว่าง กินออกอร่อยเลยถั่วข้าวผัดมันหอมมากเลย บ่ายแล้ว
น่ากิน
มีด้วย กินอยู่ได้คนเดียวทุกวันคนละอัน เดี๋ยวเข้าไปในห้องใช้ได้ขโมยแพ็คเลย อร่อยหอมกลิ่นมันหอมมาก หอมไหมข้าวผัด ไปงานกลับมาแล้วในห้องอะเขากำลัง กินก็เลย ไอ้ดูทำหน้า
ถ้ามันทำ
อย่าให้อร่อยนะอย่าให้อร่อยนะ ทำไปกิน
เปรี้ยว
มันอร่อยชอบ
หน้านี้ไม่กิน
น่าชิมอ่ะ
กินก๋วยเตี๋ยวไม่ได้กินถั่วมาเดี๋ยว ได้ไปกินก๋วยเตี๋ยวคนเดียวยังกิน
อร่อย เนาะ
ว่าเอาไปแล้วเหรอ
เอออร่อยชอบ แล้วก็เผ็ด
หอมเลยนะหยิบ
เอาตรงเนี้ย เลยตายเลย เรื่องอะไรเหรอ มีงานมาแล้วไม่มาแล้ว น้องขาย
ไม่ได้นะ
ให้ไปแล้ว
ชอบขนมปังนะแต่ขนมปัง
เขียนอะไรมือแดงปากกาแดง ขอบเขตการตรวจสอบ เอาบรรทัดนี้ก็ได้นะ เออขอบเขต
สับปะรด
เขียนว่าอะไรเนี่ย ให้ความรู้เกี่ยวกับใช่ไหม ขอบเขตการตรวจสอบ ผลการตรวจสอบ ข้อสองผลการตรวจสอบ การรับพนักงาน
บอกเลยนะไม่ค่อยอยากเจอน้อง
วินัยทางงบประมาณ และการคลัง วินัยทางงบประมาณและการคลัง บัญชีทรัพย์ การให้รับจ้าง ปฏิบัติงาน
น็อตหลวม น็อตหลวงต้องเจ็บเข่าอะน็อตหลวง
ปฏิบัติงานประเภทอื่น
ที่ไหน
ตลอดจน
นั่งหลัง ไม่นั่งทำความสะอาด
และการตรวจสอบ
ต้องเอาเสื้อ
จากการตรวจสอบด้าน
หนาวมาก
ข้อสองปัญหาและอุปสรรค ข้อสองไม่ได้สอบตีเลย ให้เว้นวรรค
ติดแอร์ใหม่ๆ เคยอยู่
ในการตรวจสอบ
หนาว แอร์ใหม่ๆ
แค่นั้นแหละ
แอร์ นั่ง
จริงเลย เพราะว่ากินไม่ได้ดอก
ใส่เสื้อกันหนาว
ได้ยินตรงนี้เลย
นะ
จะเข้าหนาว
ไปไหน
เราไม่ได้บอกเนี่ย
หน้าหนาวเป็น
ลงมา
เย็นอากาศเปลี่ยน
ยาแก้
แม่ชอบคนเดียวเหรอ
เอออย่างไรไม่รู้
คืนก็
มีอะไรก็กิน
อยู่คืนเดียวเหรอ
เออ ไม่ได้เลย แฟนได้สองคน เดินสั่งก็แพง
ในบ้านนะ
พี่โต
ในบ้าน
พี่ลืมเลย
ก็แบบอยากได้มันตกแล้ว
มาทำไมเนี่ย
เดี๋ยวข้าวหอมผ่าสอง นิ้วเหรอ
อาจารย์
เอาแล้ว
ต้อง
เป็นภาพลวงตาพี่ จริงๆแล้วมัน
จริงเหรอ
หน้าก็มี
อะไรนะจะโดนไป พี่ปา ไม่แกมาไม่ก่อนแล้ว
บ้านเลยน็อตหลวม
พี่โตไปแล้ว
อะไรน็อต
พี่ปาเจ็บ
นี่ก็เจ็บคอ
เริ่มแล้วเริ่มหลวมหน่อย
เจ็บคอกับ ทำรถ เหยียบคันเร่งแล้ว
จะถามจะถาม
ข้างหัวนั่นแหละ เหยียบคันเร่งเลย
อย่าเบรกเขาเล่นได้ รถติด
พี่มีโอกาสแล้วอะแต่นี่น่ารักแบบนี้หมดโอกาสอะไรกันแซ่บเหรอ
เกินชั่วโมงไม่เอา
พี่เวลาเรียนมา
เรานั่งข้างๆมันยังเมื่อยแล้วใช่ไหมล่ะ
ใช้สมอง
ตาด้วย
พี่นะคนสวยเลยแต่งตัว
มือ ตา ตา ใช่ตานี่
คนมาแต่งตัว สวยปีละสองคนตอนที่แบบนี้เกษียณกับตอนปีใหม่อะจำไม่ได้ รู้จักคุณดารีไหมติดบอที่ไหนบอวงการรู้จักนะ เดี๋ยวคุณดารี คุณดารีเนี่ย
เอาอีกแล้ว หนูว่าไปเมื่อวาน ดึกๆมาหิวแกะ
เออ
พาน้องมาเหรอ ใช่
แม่เพิ่งมามีข้าวแม่เลย นี่ถ่ายรูปถั่วแล้วอายมากเลย มันนอกก็รู้เลยค่ะรู้ว่าแสดงว่าคือมันเป็น ถั่วแล้วนี่แต่งตัวมากนะเกงขาสั้นสีดำใหม่เอี่ยม
แค่สั่งส้มตำไม่ได้สั่งอะไร
มาเลยรัวเลย ไหลมาเลยอ่ะ
คนแรกก็ยืนตรงนั้นนะไอ้นี่มองไม่เห็นไหนอะไหนอะ ก็ยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ บ้าเขาเพียบเลยเขาเอาออกไม่ได้ คนที่ยืนเนี่ยตรงเนี้ย เขานอกอ่ะ บอกนายกสมาคมไม่เชื่อ เขาบอกเป็ดไม่ใช่เป็ดนานแล้ว เขาเปลี่ยนแล้ว
นี่
ป่าสิ คืนนี้จับ เออแล้วทีเนี้ยเรา เดินยิ้มเปล่าคนแรกอะ อยู่ที่เชิงอยู่ แมนเจ้าของ
แล้วก็บอกว่าผลงานย้อนหลังใช่ไหม
หายมันแล้วก็ยิ่งแมนเลย แก้วหายมัน แก้วหายมันแล้วยิ่งแมน
โอ้
ถ้าเอามันไปตอนนี้
ไม่ได้เบิกไม่มีใบ
มาก อร่อย เอ๊ะไปกินกับของข้างทาง
ถ้าไม่ได้ก็ถามแต่ก็ส่งแล้วไปไหน ไม่เป็นไรหรอกก็จะไม่เบิก เสีย เออใช่ ไม่เสียสิทธิ์
แล้วก็เอาไปก็เอาไปเป็นของตัวเอง ความหมายเอาไปจะไปเป็นของตัวเอง
นี่ไม่เปิดเลย
สบาย
เจอปัญหาที่ก็เน็ต เน็ตพอไหนพอไหนพอไหน เรื่องอะไร เอ๊ะมาเปิดหาคนจะเจอ อ่านไม่เลย
เขาก็บอกแค่ว่าเขาจะขายไม่มีไม่ได้ว่าจะขายหมดนี่
เออเขาขายเฉพาะเรื่องของเขา
ไปดู list
เล่มนี้คุณเสกสรร
คุณเสกสรร ยังเขียนกันนายเสกสรรเลยเนี่ย หลายคนนั้น
ได้
การพิเศษ
กว่าจะเขย่าได้
เปลี่ยนแท่งไง
ไม่มีแล้ว มันมี
สอบระดับสาม อายุยังน้อย นี่อายุเหลือน้อย
สอบที่ไหนเลย
ชีวิต
เดี๋ยวเราก็สอบ
พลจระดับสาม
สอบไปสอง
แต่สมสวมันจำกัด
เป็น เขาเป็นกันนะ ไม่มี
จัดเต็มเลย
เดียวนะ
หมายถึงว่าถ้าให้จบเลย
อาจารย์แน่
เห็น add ไลน์กันใหญ่เช็คกันใหญ่เลยสาวๆอีกวันไหน มันจะนี่มาคนที่หน้าผาก ใส่หน้า ใส่หน้าผากเลย
คนเดียวไม่ซื้อเล่นมา โน่
ตอนนี้หนูเห็นว่ามันเหลือเล่มละ50
แสดงว่า
อันนี้แค่250เอง
โอ้ขับหล่อด้วยอ่ะ กล้องมันหล่อมากเลยอ่ะ
เรียงไว้งี้นะ
ไปบนตัวไม่ต้องทำอะไร
แล้วก็เรียงไป
หมดหรือยังอ่ะ กด
ใครจะมาถามอะไร
ไปกดกับใครอ่ะ
นี่เอาไป
หน้าเรียวแหลมมากกล้องมันหน้าเรียวแหลม ยี่ห้ออะไร หน้าเรียวแหลมมาก อย่างนี้อยากเห็นตัวจริงเลยนะเนี่ย อีกแล้วไปค่ะ ตรงไหนวะ ใช่คนนี้แหละ ตาเยอะ ตายาก แห้งแล้ว
ยัง
ถ่าย
ถ่ายไป
วิสิ
แห้งไป
ถ่าย
ใหม่ ถ่ายใหม่อันนี้นี่ถ่ายใหม่
ขอต่อเลยนะคะ พร้อมไหมคะพร้อมไหมคะ ก่อนจะขึ้นส่วนที่3นี้ขอถามหน่อยสิใครรู้จักระเบียบนี้บ้าง ใครรู้จักระเบียบนี้แล้วบ้างมีไหมคะ มีไหมคะเคยได้ยินไหมระเบียบนี้ ที่คตง.สามารถลงโทษได้เนี่ยเคยได้ยินไหม ยังไม่เคยยังไม่มีใครเคยได้ยินเลยเหรอ สงสัยต้องประชาสัมพันธ์กันเป็นการใหญ่นะ ฟังแล้วตกใจไหมคะที่มีโทษ มีการลงโทษได้ด้วย ปกติสตง.ตรวจไม่เคยมีการลงโทษ นะคะ อันนี้จะมีตัวอย่างยก ของส่วนราชการ ข้อ 28 นะคะ วรรค 1 นะคะ ในส่วนนี้เป็นเกี่ยวกับการบริหารงบประมาณและการก่อหนี้ผูกพันในข้อ 28 นี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับ เจ้าหน้าที่มีหน้าที่จัดการเกี่ยวกับเงินงบประมาณนะคะ จ่ายหรือก่อหนี้ผูกพันก่อนที่จะได้รับอนุมัติเงินประจำงวด หรือจ่ายหรือก่อหนี้ผูกพันโดยไม่มีงบประมาณรายการนั้นๆ ปราศจากอำนาจนอกเหนืออำนาจตามที่กฎหมายหรือระเบียบกำหนดโดยจงใจนะคะ อย่างเช่น กรณีน้ำท่วม จะต้องซื้อทราย ไป กั้นน้ำ ปรากฏว่า อันนี้สมมุตินะคะ ไม่ใช่เรื่องจริง สมมุติ สมมุติว่า โครงการชลประทานที่ 20 แล้วกัน คงมีไม่ถึงกันนะ ถึงยกตัวอย่างไปถึง 20 เพราะมีแค่ 10 กว่าๆเองใช่ไหมคะ 17 หรืออะไรใช่ไหมคะ เราเอา 20 แล้วกัน โครงการชลประทานที่ 20 จะต้องทำหน้าที่ป้องกันน้ำนะคะ จะต้องซื้อทราย ปรากฏว่า ในปีนั้นนะไม่มีเงินงบประมาณหรอก ก็ให้เจ้าหน้าที่เนี่ย ไป ติดต่อ ไปขอยืมจากร้านค้ามา อย่างเงี้ย การที่ไปขอยืมจากร้านค้ามา แล้วเมื่อมีงบประมาณแล้วถึงจะมาทำเรื่องเบิกอย่างเงี้ยผิดไหมคะ ผิดไหมคะ อันนี้ถือว่าก่อหนี้ผูกพันใช่ไหมคะ ก่อนที่ โดยไม่มีเป็นการก่อหนี้ผูกพันก่อนที่ได้รับงบประมาณหรือก่อหนี้ผูกพันโดยไม่มีงบประมาณ อันนี้ผิดนะคะ เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่การเงินอย่าทำนะคะ ก็คือว่า พอมีเงินงบประมาณมาแล้ว สมมุตินะคะ มีเงินงบประมาณมาแล้ว ก็มาจัดทำ เรื่องซื้อทราย ที่ไปยืมเขา นะคะ ทำเรื่องซื้อทราย ถือว่าการซื้อครั้งนั้นเป็นการซื้อเท็จไหมคะ เท็จนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะโดนกันไปหมดตั้งแต่เจ้าหน้าที่การเงิน เจ้าหน้าที่พัสดุ หัวหน้าหน่วยงานนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นการก่อหนี้ผูกพัน โดยไม่มีงบประมาณ และก็ปราศจากอำนาจที่จะทำได้ด้วยนะคะ อันนี้ข้อ 28 วรรค2 วรรค 1 นะคะ ต่อไปข้อ 28 วรรค 2 ถ้าการกระทำตามวรรค 1 เป็นเหตุให้เกิดความเสียหายแก่รัฐ เสียหายไหมคะ เสียหาย เพราะว่า จะต้องเมื่อมีงบประมาณแล้วจะต้อง ไปจัดซื้อจากร้านที่ทำไมคะ ที่ยืมเขามาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเขาเสนอราคามาเท่าไหร่ เราก็ต้องซื้อเขาเพื่อชดใช้ ที่เราเอาของเขาไปตั้งแต่ช่วงที่เราไม่มีงบประมาณนะคะ ก็จะ มีความผิด ชั้นที่ 4 นะคะ ถ้าการกระทำความผิดตาม วรรค 3 นะคะ ปรากฏว่ามีการอนุมัติภายหลังจากผู้มีอำนาจนะคะ ก็แค่อาจจะเท่านั้นนะคะ อาจได้รับยกเว้นโทษนะคะ คตง.อาจจะไม่ยกเว้นให้ก็ได้นะคะ อันนี้แค่อาจจะนะคะ ต่อไปข้อ 29 เจ้าหน้าที่มีหน้าที่จัดการเกี่ยวกับเงินงบประมาณ ละเลยไม่เร่งรัดจัดการดำเนินการตามแผนหรือโครงการให้แล้วเสร็จภายในระยะเวลาที่กำหนด ปราศจากเหตุผลอันสมควรเป็นเหตุให้เกิดความเสียหายแก่รัฐโดยจงใจ ต้องรับโทษปรับทางปกครองชั้นที่ 3 อย่างเช่นมีแผนงานจะต้องก่อสร้างฝายเขื่อน หรืออ่างเก็บน้ำก็แล้วแต่นะคะ แต่ไม่ดำเนินการ จนทำให้เงินงบประมาณนั้นตกไป อันเนี้ย ถือว่าเป็นความผิดตามข้อนี้นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่มีหน้าที่เกี่ยวกับเงินงบประมาณ จะต้องดำเนินการเร่งรัดให้ ดำเนินการให้เสร็จไปตามแผนภายในระยะเวลาที่กำหนด เหตุที่ทำไมถึงบอกว่า เรื่องนี้เกิดความเสียหาย เพราะเงินตกไปเงินมันก็ไม่ได้ไปไหน มันก็กลับไปอยู่เป็นเงินของแผ่นดิน เสียหายไหมคะ เสียหายไหม ถ้าเราไม่ทำแล้วเงินตกไป เสียหายไหมคะ เสียหายนะคะ เพราะว่าประชาชนหรือ เกษตรกรที่รอที่จะใช้ประโยชน์จากการสร้างเขื่อนหรืออ่างเก็บน้ำเพื่อรองรับน้ำมาใช้ในการเกษตรกรเขาไม่ได้ใช้ อันนี้ถือว่าเกิดความเสียหายแล้ว ซึ่งความเสียหายตามระเบียบนี้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นตัวเงิน เป็นความเสียหายที่ปรากฏชัด นะคะ อย่างเงี้ยถ้าไม่สร้างตามแผนเกษตรกรอะไรก็ไม่ได้ใช้น้ำนะคะ ไม่มีที่กักเก็บน้ำนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นความเสียหายที่ไม่ใช่ตัวเงินนะคะ อันนี้ไม่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงนะคะ แต่ยกตัวอย่างเทียบเคียงเท่านั้นเองนะคะ ถ้าการกระทำความผิดตามข้อ 28 29 นะคะ เป็นผู้สั่งจ่ายหรือผู้บังคับบัญชา ต้องรับโทษปรับทางปกครองชั้นที่ 3 ที่บอกว่าเป็นผู้สั่งจ่ายก็คือกรณีที่ว่าเราไปเอาทรายเขามาแล้วเราจะต้องมาทำการซื้อของเขาในปีที่มีงบประมาณผู้สั่งจ่ายก็คือหัวหน้าส่วนราชการนั่นแหละเป็นผู้ผิดนะคะ การจัดเก็บรายได้ อันนี้ไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับกรมชลประทานนะคะ อันนี้เนื่องจากว่าระเบียบช่วงนั้นน่ะ สตง.บูมเรื่องการจัดเก็บ ภาษีอากรค่าธรรมเนียมโดยเฉพาะของกรมที่ดินนะคะ ช่วงนั้นน่ะ สตง.จะเน้นมาก เนื่องจากว่า กรมที่ดินน่ะมักจะคำนวณภาษีอากร ในการภาษีที่ดินน่ะ คือคำนวณผิดเยอะ นะคะ เนื่องจากว่าคำนวณน้อย คำนวณ ไม่ถูกต้องเยอะ เราเรียกเงินคืนได้เยอะนะคะ มันก็เลยเกิดเป็นฐานความผิดข้อนี้ขึ้นมา แล้วอาจจะปรับได้กับหน่วยงานอื่นๆด้วย อย่างเช่นกรมสรรพากรช่วงนั้นเราก็ตรวจเหมือนกันนะคะ เราถึงมีฐานความผิดส่วนกรมชลประทานคงไม่เกี่ยวข้องกับ ส่วนนี้นะคะ เพราะว่าเกี่ยวกับการคำนวณภาษีอากรค่าธรรมเนียมรายได้อื่น การขายน้ำนี่ไม่ต้องคำนวณอะไรไหมคะ ฮะ อ๋อ คำนวณด้วยเหรอคะ อ๋อ ก็เป็นได้ ผิดข้อนี้เหมือนกันนะคะ <laughs> คิดว่าไม่ต้องคำนวณอะไร นะคะ ก็ผิดข้อนี้ได้เหมือนกันนะคะ แต่มันก็ตรวจยากใช่ไหมคะ ว่าเวลาขายไปเท่าไหร่ ไม่น่าจะผิดอะไรมากมาย นะแต่ที่พวกกรมที่ดินกรมสรรพากรน่ะ มันมีฐานให้คิดนะคะ มีสูตรมีอะไรให้คิดนะคะ ทำให้สตงเนี่ยสามารถที่จะคิดตามสูตรตามอะไรได้นะคะ คิดว่ากรมชลประทานไม่น่าจะมีปัญหาในเรื่องนี้ รายได้เยอะไหมคะ ขายน้ำ ก็เยอะเหมือนกันเนาะ นี่เป็นความรู้ใหม่เนื่องจากว่า วันนั้นก่อนที่จะมาบรรยายก็ทราบเหมือนกันว่ามีการขายน้ำ ก็ไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์การคำนวณภาษีด้วยนะคะ อันนี้การประเมินก็ไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับ กรมชลประทานนะคะ ก็ขอผ่านไปนะคะ พวกนี้เป็นพวกประเมินราคาที่ดินอะไรอย่างเงี้ย บางทีเขาประเมินผิดเนื่องจากว่า ที่ดินติดถนนอย่างเงี้ย ไปคำนวณซะ ราคาถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะผิด เจ้าหน้าที่มีหน้าที่จัดเก็บเสียภาษีอากรค่าธรรมเนียมหรือใดอื่นละเลยไม่จัดเก็บอันนี้แหละ ก็อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ที่ขายน้ำแล้วละเลยไม่จัดเก็บ คือขายแล้วถึงจะเก็บเงินใช่ไหมคะ คือไม่ได้มีหน้า อ๋อ เก็บเป็นรายเดือน อาจจะเข้าข้อนี้ได้ถ้าละเลย นะคะ อันนี้ไม่มีตัวอย่างที่จะยกให้ก็คือมีหน้าที่จัดเก็บก็เก็บให้เป็นไปตามระเบียบนะคะ ส่วนข้อ 34 นี้ถ้าผู้กระทำความผิดหรือมีส่วนร่วมในการกระทำความผิดเป็นผู้บังคับบัญชาก็รับโทษชั้นที่ 3 นะคะ ก็ส่วนนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร การยืมเงิน เนี่ยที่เรายืมเงิน มาอบรมเนี่ยเรายืมเงินมาใช่ไหมคะ ไม่ยืมเหรอ เอาไม่ต้องเงินทดลองราชการไม่ต้องยืมเหรอคะ ฮะ จ่ายไปก่อนค่อยไปเบิก โถ อ๋อ คิดว่าอะไรเงินส่วนตัวนี่เอง อ๋อไม่มีใครยืมมาเลยเหรอคะในนี้มียืมไหม
อยากยืมแต่เขาไม่ให้ยืม
อยากยืมแต่เขาไม่ให้ยืม เพราะว่าผู้บังคับบัญชากลัวผิดเขาเลยไม่ให้ยืม นะคะกลัวทวงยากนะคะ อันนี้พูดเล่นนะคะ แก้ง่วงแก้ง่วง เนื่องจากว่ามันมีสำนวนเกิดขึ้นนะคะเรื่องนี้นะคะก็คือผู้บังคับบัญชาหรือเจ้าหน้าที่นะคะมีหน้าที่อนุมัติเกี่ยวกับเงินยืมนะคะอนุมัติเงินยืม หรือจ่ายเงินยืมไม่ถูกต้องตามกฎหมายหรือระเบียบที่ใช้บังคับเนี่ยนะคะเป็นเหตุให้เกิดความเสียหายแก่รัฐโดยจงใจต้องรับโทษปรับทางปกครองชั้นที่3นะคะ สำนวนเรื่องนี้คณะกรรมการวินัยพิจารณาไปเมื่อวันอังคารนี้นะคะก็คือกรณีที่ว่ามีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเขายืมเงิน นะคะยืมเงินไปแล้วปรากฏว่า เขายืมไปเขาก็ส่งใช้เงินงวดแรกเขาส่งใช้เงินยืมตามกำหนดเวลานะคะแต่ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่การเงินไปตรวจสอบแล้ว รายจ่ายบางตัวเนี่ยไม่สามารถที่จะเบิกได้ นะคะเขาจะต้องคืนเงิน ให้กับหน่วยงานใช่ไหมคะปรากฏว่าเขาไม่คืน แล้วก็เขายังยืมครั้งถัดไปอีกเงินเก่าก็ยังไม่คืนนะคะเขาก็ยังยืมเงินครั้งถัดไปอีก